เอาครับ ช่างเก่าๆก็เจอรถแก่ๆไม่ใช่ครับช่างแก่ๆก็เจอรถเก่าๆเหมือนเดิมครับ โกเบ โคเบลโก้ ตัวนี้เลยแหละครับ ตัวเก่ากึก ทางเจ้าของรายงานไปว่านะครับรถคันนี้เพิ่งซื้อมาได้2 เดือนอาการก็คือ เวลาร้อนในสวิงไม่ไปครับยกไม่ค่อยขึ้น แล้วก็โหลดเป็นบางจังหวะครับ บางทีสวิงก็โหลดยกก็โหลดแล้วก็กินน้ำมันเครื่องอย่างมากกินน้ำมันให้โซล่า เครื่องร้อนเครื่องโหลดนี่แหละครับ ยิ่งร้อนๆมาแล้วก็โอ้โห สวิงไม่ไป ก็เลยจะมาทำการทดสอบนะครับ ก็ทดสอบวัด pressure ไปทั้ง2ลูกแล้วนะครับ อันนี้สัญญาณปั๊ม pilot เกียร์ปั๊มก็โอเคฮะปกติ ไอ้ตัวนี้เราวัดลูกนอกนะครับ ลูกในเนี่ยฮะลูกในเนี่ยก็ปกตินะครับ ลูกนอกนี่ตัวที่ผิดสังเกตก็มีสวิงนะครับสวิงซ้ายขวาเนี่ย เกจวัด pressure ค้างครับหลังจากปล่อยมือที่ control มือแล้วครับค้างเลยครับ สวิงซ้ายก็ค้างสวิงขวาก็ค้างแล้วก็มีตัวยกนะครับ ตัวยกก็ค้างสำหรับลูกนอกนะครับ ลูกในทุกอุปกรณ์นี่ปกติครับเดิน ปุ้งกีแขนเข้าแขนออกยก แล้วก็เดินขวานี่ปกติแต่ลูกนอกเนี่ยฮะ มีเดินปกติแขนเข้าแขนออกปกติ มีตัวลงไม่มีปัญหานะครับบูมลงไม่ ค้างบูมยกค้างสวิงซ้ายขวาค้างครับ ก็เจอสาเหตุแล้วนะครับ สำหรับแพ control ตัวที่ควบคุมสวิง ก็เป็นลูกนี้แล้วครับ อ้าวลูกนอกสุด นี่แหละครับ ตัวนี้ก็เป็นตำแหน่งสวิงมอเตอร์สวิง จะเห็นว่าแพ control เรามีอยู่3ซีกนะครับซ้ายเดิน ตรงนี้เป็นสวิงกับตัวยก แล้วก็แขน ตัวนี้ก็เป็นบุ้งกี สาเหตุก็อยู่ตรงนี้แหละครับ แพ control ไอตัวที่ติด กับกรองอากาศนะครับมีปัญหาเดี๋ยวจะทำการทดสอบให้ดูนะครับ ลักษณะการค้างของเข็ม อาจารย์เอาเข็มเข้ามาใกล้ๆหน่อย นี่นะฮะ แขนเข้าแขนเข้าแขนออกเนี่ยไม่มีปัญหานะครับ อาจจะมองไม่ชัดเท่าไหร่ฮะ อันนี้เดินครับ เดินก็ไม่ค้างนะฮะ อาจารย์ วิโรจน์ เอาเข้ามาใกล้ๆเจ้าย่างเขามาพี่เจ้า เจ้ามาอยู่พี่ไหมพี่ นะครับเดี๋ยวให้ดูชัดๆ นี่นะครับ นะฮะสวิงนะครับสวิงขวา ก็จะเห็นว่าปล่อย control มือแล้วนะครับเนี่ยเข็มก็ค้างอยู่ เนี่ยสวิงซ้ายปล่อย control นะฮะ สวิงซ้ายปล่อย control ก็ยังค้างอยู่นะครับ สวิงขวา ค้างครับ อุปกรณ์อื่นเนี่ยฮะเดิน ปกติครับ ครับนี่ฮะสวิงนะครับ เดินเบาไม่ค้างนะฮะ จะเร่งเครื่องครับเร่งเครื่อง นะครับ ก็ตัวยก พอ สรุปก็มีตัวนี้แหละครับสวิงซ้ายสวิงขวาค้างแล้วก็ มีตัวยกนี่นะฮะตัวยกค้าง ในตำแหน่งเร่งนะฮะถ้าเดินเบาไม่เป็น ไม่ติดไม่ค้าง แล้วก็จะ ทำการค้นหาสาเหตุต่อไป สรุปตรงนี้ก็มี อยู่3อุปกรณ์นะครับที่ pressure ค้างสวิงซ้ายสวิงขวายกฮะ ยก เนี่ยฮะยก อยู่ขวานะครับโทษที อันนี้แขน ตัวยกนี่แหละฮะตัวยกนี่ค้าง ลงไม่ค้างครับลงไม่ค้างบุ้งกี ไม่เป็นไรยกฮะ ยก สวิงซ้าย สวิงขวา นะครับ โอเคครับ สำหรับไอ้เจ้าโกเบตัวนี้ เจอปัญหาแล้วครับเจอปัญหา โอ้โหเนี่ยดูไม่จืดเลยครับ บึกบึนเลยครับ สีสัน สุดยอดสุดยอด เสียเพิ่งซื้อมาได้2 เดือน ทำการทดสอบขุดดูกินน้ำมันอย่างมากครับ โหลด เวลาร้อนนี่ก็ไม่สวิงเลยนะฮะเวลาร้อน อาจารย์เอาเกจมาหน่อย อันนี้ก็เป็นเกจวัดนะครับสังเกตว่าตอนนี้ก็จะลงมาที่ศูนย์ ถ้าเราปล่อย control ก็จะลงมาอย่างนี้แหละครับเราแตะ control ก็พุ่งขึ้นไปปล่อย control มือก็ลงมา ก็เหลือแค่สวิงซ้ายกับสวิงขวาค้างแล้วก็ตัวยก ของปั๊มลูกนอกครับ แต่ปั๊มลูกในไม่ค้างนะครับปั๊มลูกในไม่ค้างปกติหมดทุกอุปกรณ์ จุดที่ น่าจะเล็งก็น่าจะเป็นที่โน่นแหละครับแพ control ซีกที่3นะครับนับเป็นซีกที่3ที่ติดกับเก่งนั่นแหละครับที่ใช้กับสวิงแล้วก็มี ตัวยกก็จะพ่วง2 control นะครับมีตรงนั้นอยู่ตัวหนึ่ง ครับ ถ้าดูจากภาพลักษณ์อายุการใช้งานแล้วก็น่าจะอยู่ที่ แพ control รั่วภายในสันนิษฐานนะครับสันนิษฐานตามประสบการณ์ที่เจอ spool วาล์วรั่วนะฮะ spool วาล์วข้างในเนื่องจากใช้งานมาเยอะ เกิดการรั่วระหว่างเสื้อกับตัว spool วาล์วนั่นแหละครับ วิธีแก้ก็คือต้องหาตัวใหม่มาใส่ นะครับก็ถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจการชี้เป้าเครื่องโหลด แล้วก็สวิงไม่ไปนะฮะ ก็ต้องเอาให้ละเอียดหน่อยนะครับเพราะว่าเจ้าของแจ้งไปว่าปั๊มไม่ดีอาจจะต้องเปลี่ยนปั๊มนะฮะ โอเปอเรเตอร์ว่าอย่างนั้นจริงๆไม่ใช่แล้วครับ ปั๊มโอเคเลยนะฮะสังเกตจาก pressure นี่ขึ้นได้ที่ ล่อไปเลยครับ 4,200 ปอนด์ตัวเดิน พรวดพราดดีมากเลยครับไม่มีปัญหา โอเคครับก็ต้อง ปิด job งานชี้เป้าตรงนี้ อาจารย์วิโรจน์เก็บอุปกรณ์เลย เก็บเกต ร้อนมากเลยครับตอนนี้ร้อนมาก
จุดอะไร
ใส่ปลั๊กคืนไว้เลย
กาฬสินธุ์เมื่อปี
มาไกลเลยครับวันนี้ เลยอำเภอสมเด็จออกมาเลยครับ
อำเภอหยังก็
มาทางบ้านโพนแพรวานี่แหละครับ สรุปอาการของรถคันนี้อีกรอบนะครับงานชี้เป้า เกจ pressure ค้าง ตำแหน่งสวิงซ้ายสวิงขวาแล้วก็ตัวยก ทำให้เครื่องโหลด ทำงานก็ไม่สมดุลแล้วครับต้องทำการแก้ไข ดูว่า pressure มาเพราะอะไร ใน EP หน้านะครับ เดี๋ยวจะสรุปการค้นหาตอนนี้เป็นการชี้เป้าตำแหน่งที่มีปัญหาอุปกรณ์ที่มีปัญหา คราวนี้ก็จะชี้เป้าไปอีกรอบ ที่สองว่าที่สวิงซ้ายขวา pressure ไม่ลงนะเพราะอะไรนะฮะ ถ้าเป็นที่แพ control นะในแพ control นะเป็นเพราะอะไร หรือว่าเป็นที่ control มือ control มือก็ไม่น่าจะมีปัญหาแล้วครับเพราะว่าตัวแขนนี่ปกติอยู่ แต่ก็มีโอกาสเป็นไปได้หมดทุกอย่างนะครับเนาะเดี๋ยวจะทำการทดสอบต่อไป ใน EP หน้านะขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามกันมาตลอดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ายสอสังหาร ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับผม